เพลงเก่าๆ จะเต้นอีกนานไหมเนี่ย
ฮะ
จะเต้นอีกนานไหม
อ๋อจบแล้วครับผม
จบแล้วนะขอบคุณมาก ว่าจะลุกเต้นด้วยเลยเชียวนะคะ
ตอนนี้กำลังมาแรงน้องอ้อน
เพลงนี้เลยใช่ไหม
ฮาเลม เช็ค
อะไรนะ
ฮาเลมเช็ค
แล้วใส่หมวกกันน็อกทำไมเนี่ย
ฮะ
ใส่หมวกกันน็อกทำไม
จะสังเกตทุก MV ก็จะมีหมวกกันน็อกไงเป็นตัวเด็ด
อ๋อก็เลยเอามั่งว่าอย่างนั้น
ใช่นะครับเดี๋ยวขอถอดรูปเงาะก่อนนะคุณผู้ชมครับผมอ่ะสวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะ
นะคะ สวัสดีค่ะจะเจอเราทั้งสองคนนะคะกับรายการก็อ้อนตะลอนเพลง
ครับผม ตลอนเพลงนะครับบางคนบอกว่าวันนี้ทำไมรายการพี่มาช้าจังเลยนะครับเนื่องจากว่าพี่เพิ่งแว้นมานะฮะ
เป็นมอไซค์มาเลยใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละนะคะ
อ่ะก่อนอื่นต้องขอใส่แว่นก่อนแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าตาจะตีมากนะครับผมปกปิดร่องรอยความเสียใจ
โอ้โหใส่แว่นแล้วดูดีขึ้นมาทันทีทันใดนะคะชอบมากๆนะคะอ่ะ
นะครับผม อ่ะ
ก็ทักทายกันได้
ครับผมทาง 4221227 นะครับถ้าทายกับเรา2คนนะฮะแล้วก็คลิกกันเข้ามาทางทีวีออนไลน์ของเรา
ใช่แล้ว ค่ะ
ลิงก์ไหนจ๊ะ
www.khonthonburi.co.th คลิกไปที่ทีวีออนไลน์ทีวีที่ใครๆก็อยากดูค่ะ
กับ VJ 2คนนะครับกับผม VJ โกซ่าท้าลองนะครับท้าให้คุณดูนะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าทีวีดีๆแบบนี้ก็มีครับ
แล้วก็รวมถึง VJ อ้อนพนิตาด้วยค่ะรายงานตัวเช่นเดียวกันนะคะดูแลคุณจนถึงกี่โมงคะ
ครับผม ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับผม
ใช่ นะคะก็ยังไงก็ติดตามรับชมรายการของเราด้วยเราจะมีเรื่องดีๆมาอัปเดตกันว่าจะเป็นเรื่องราวของวงการบันเทิงหรือว่าเรื่องแปลกๆทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ครับผม เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพี่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ แวดวงลูกทุ่งมาฝากนะฮะตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่นะฮะกับเพลงเป๊ะ
อ้าวจริงเหรอฮะเรื่องอะไรเอ่ย เป๊ะของเอิร์ก
ใช่เป๊ะหุ่นเธอโดนใจเห็นแล้วละลายใจละลายเหลวเป็ด
<laughs> ใช่เหรอ
อันนี้พี่ร้องเองนะฮะ
นะคะยังไงต่อ
เป็นข่าวที่ฮือฮาในวงการลูกทุ่งสมัยใหม่นะครับเมื่อชาวเน็ตสังคมออนไลน์เนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยถึงความเหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
หรือไม่กับภาพมิวสิกที่ใช้สาวๆมาแก้ผ้ายั่วยวนนะฮะสอบไปทางเพศเยอะนะครับใช้คำว่าลูกทุ่งในมิวสิกเพลงเป๊ะนะฮะของสาวเอิร์กนะฮะลาเดเลอร์นะครับที่ว่ากันว่าเนี่ยฮะอายุสำหรับผู้ชมมิวสิกตัวนี้เนี่ยต้อง
อืม
rate 30 up
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นะฮะก็คือแบบว่าดูนางแบบพริตตี้ไปเนี่ยนะฮะแต่งตัวเซ็กซี่โอ้โหยั่วยวนนี่นะฮะจูบแลกลิ้นเนี่ยดูไปซีดแตกโอ้ย
พี่โก้นี่ดูทุกวันเลยนะคุณผู้ชมขอบอก
นะดูวันละ3 รอบนะ
ดูวันละ3 รอบแล้วก็หลังอาหารด้วย3 เวลา
เพื่อที่จะเจาะลึกกับ music เพลงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
อือหือ
นะฮะรู้สึกว่าทีมงานช่างเทคนิคตอนนี้ดูนี่ใจตาเป็นไฟเลยนะฮะ
อะไรตาเป็นไฟ
<laughs> นี่ก็คือ พอฝ่ายนะฮะทีมงานข่าวนะฮะก็ไปสอบถามนะสำหรับเอิร์กลาเดเลอร์นะฮะหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย
ค่ะ
25 ปีเจ้าของเพลงเป๊ะคนนี้เนี่ยกล่าวถึง ผู้สื่อข่าวนะครับถึงเหตุการณ์ เหตุผลในการที่ใช้นางแบบพริตตี้แต่งตัวเซ็กซี่ยั่วยวนเนี่ยนะฮะ
อือหือ
จูบปากแลกลิ้นเนี่ยว่าผมตั้งใจนะฮะที่จะยกระดับลูกทุ่งไม่ให้เชยนะครับไม่ให้ถูกมองว่าเป็นเพลงเฉพาะคนรากหญ้า
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันก็รู้ว่าก็ ถ้ามาแบบธรรมดาก็คงไม่เกิดก็เลยสร้างความฮือฮาด้วยการ มาแบบเซ็กซี่นะฮะเตรียมใจไว้อยู่แล้วนะฮะว่าต้องโดนด่าแน่นอน
อืมก็คือเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้ว
นะแต่น่าสนใจว่าความดังแบบนี้นักร้องคนนี้เนี่ยต้องการนั้นเนี่ยจะมีระยะอยู่ได้นานแค่ไหนโดยเฉพาะในเรื่องของสังคมไทยนี่มีองค์กรควบคุมเรื่องศีลธรรมอันดีงามอยู่มากนะครับนะ
ค่ะ อืม
มีใครรู้บ้างนะครับเอิร์กนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าอย่างน่าสนใจในประเด็นเรื่องลูกทุ่งมีลักษณะว่าวิวอยู่แล้วว่ามีใครรู้บ้างว่าเพลงฉ่อยลำตัดเขาใช้เสน่ห์ทางเพศเป็นจุดขายอย่างลิเก
อืม
ลาโลงก็มีผู้หญิงแต่งตัวโป๊ะๆเขาก็เรียกว่ายายขิมมาเต้นนะฮะก็ถือว่ามาถูกในมุมมองของนักร้องคนนี้นะเพราะจะสังเกตได้ว่าตามร้านคาราโอเกะบรรดาเพลงลูกทุ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้
ค่ะ
music ที่นำผู้หญิงเนี่ยมาแต่งตัวนะฮะป๊อปป๊อปเป็นแบมนะฮะ
อืมเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
บางทีดูไปนี่ร้องเนื้อก็ไม่ค่อยถูกนะฮะมัวแต่ดู MV
บางทีแบบว่านักร้องก็ไม่ได้ดูด้วยว่าใครเป็นใคร
แต่หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ เอิร์ธอาจจะลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการถ่ายทอดแบบแยบคายไม่ได้ว่าแสดงออกโดยตรงนะฮะที่สำคัญต้องใช้สื่อในการถ่ายทอดนั้นเนี่ยต้องมีลักษณะจำกัดเฉพาะที่เป็นวงแคบนะครับอาจจะเป็นวงรีวงกลม
ค่ะ ถูกต้อง ไม่ใช่วงคนกลุ่มเป้าหมายคนดู
วงกบ อ๋อนะฮะแต่ในมุมกลับกันเนี่ยนะฮะ
อืม
คลิปที่ปรากฏอยู่ในบน YouTube เนี่ยเป็นสื่อออนไลน์สาธารณะใครๆก็สามารถเข้าถึงโดยไม่เว้นแม้แต่เด็กเยาวชนนะครับประเด็นนี้เองที่สังคมค่อนข้างที่จะเป็นห่วง
อ
นะครับสำหรับในมุมมองน้องอ้อนนี่คิดว่ายังไงครับ
ืม ถ้าพูดถึงเพลงนี้นะ
ครับผม
อ้อนก็ได้ดูนะรู้สึกว่าชอบนะ
โอ้โห
ไม่ได้ชอบเพราะว่าเขาแบบว่าออกมาโป๊หรืออะไรนะจริงๆแล้วอ้อนมองว่ามันเป็นภาพที่สวยแล้วคือคนผู้หญิงสวยคือเรามองแค่ความสวยงาม
ครับผม โอ้โหพี่ชอบมากนะตอนจบเพลงอ่ะ
อือหือ
คือแบบเรานางแบบทั้งหมดเนี่ยทัดที่ตัวนักร้องหมดเลยนะฮะพี่อยากเจอแบบนั้นมั่งจังเลย
คือแบบว่าดาวล้อมเดือนมากเลยใช่ไหมอิจฉาเอิร์กกันเลยทีเดียวนะคะก็แล้วแต่มุมมองว่าคนจะมองในมุมไหนมากกว่านะคะแต่อ้อนเชื่อนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเอิร์กเองหรือว่าทางทีมงานต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เจตนาตั้งใจที่จะออกมาในสื่อที่ไม่สร้างสรรค์หรือว่าไม่ดีอืมนั่นแหละนะคะ
อิจฉามาก ครับผม ฮะ ครับ ฮะ ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมเพลง MV เพราะๆกันนะฮะของพี่กล้วยสแตมนะครับหูหนวกตาบอดนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตะลอนเพลงกันต่อค่ะ
ครับผม
เป็นเพื่อนกันพี่กล้วยอย่าเข้าใจผิดนะ มันไม่มีอะไรอย่างที่พี่กล้วยคิดจริงๆนะ
ก็จะมาดูแพ็กเกจของโรงแรมเรานะคะ โรงแรมเราก็จะมีห้องสูทแล้วก็มีไนท์คลับนะคะ
ครับ แล้วเรามีแฟนหรือยังครับ
อ๋อ อืแฟนยังไม่มีอะค่ะ
เพื่อนร่วมงานที่แผนกน่ะ
ก็หลงไว้เนื้อเชื่อใจตัวเธอตลอดมา ไม่เคยระแวงระวังแม้เห็นเต็มสองตา เธอบอกเป็น แค่เพื่อนกันฉันก็เลยเชื่อใจ ใครจะเตือน จะห้ามเท่าไรก็ไม่ฟัง เชื่อเธอคนเดียว ไม่รู้ว่าวางน้ำมันไว้ไกลกับกองไฟ ไม่คิดว่าเธอนอกใจได้เนียนขนาดนั้น หรือความรัก มันเข้าตาฉันก็เลยโง่ไป มองไม่เห็น ท่าแท้ข้างในของตัวเธอ ว่าเธอร้ายแค่ไหน ไอ้ฉันมันหูหนวกตาบอดตลอดมา เชื่อเธอและไว้ใจไม่คิดว่าเธอจะหักหลัง นี่นะหรือคือการตอบแทนในคนที่รักเธ เล่นที่พระไม่ให้ระแวงและแทงจากข้างหลัง ให้ตัวฉันตายไปโดยไม่รู้ตัว ก็เห็นหน้าซื่อใสๆเหมือนคนไร้เดียงสา กลับมีรอยเล่ห์มารยาซ่อนไว้ข้างในนั้นเธอบอกฉัน คิดมากไปโทรหาเขาแค่เรื่องงานเพื่อนร่วมงานนอนห้องเดียวกันเพื่อนแบบไหน บอกฉันได้ไหมเธอไอ้ฉันมันหูหนวกตาบอดตลอดมา เชื่อเธอและไว้ใจไม่คิดว่าเธอจะหักหลัง นี่นะหรือคือการตอบแทนในคนที่รักเธอ เล่นที่พระไม่ให้ระแวงแล้วแทงจากข้างหลัง ให้ตัวฉัน
ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาจักรจี
ไปโดยไม่รู้ตัว
อย่าสิอย่าทำอย่างนั้นสิ ไม่เอาอย่าทำแบบนั้น
ไอ้ฉันมันหูหนวกตาบอดตลอดมา เชื่อเธอและไว้ใจไม่คิดว่าเธอจะหักหลัง
เป็นเพื่อนกันพี่กล้วยอย่าเข้าใจผิดนะ
นี่นะหรือคือการตอบแทนในคนที่รักเธอ
มันไม่มีอะไรอย่างที่พี่กล้วยคิดจริงๆนะ
เล่นที่พระไม่ให้ระแวงและแทงจากข้างหลัง ให้ตัวฉันตายไปโดยไม่รู้ตัว ไอ้ฉันมันหูหนวกตาบอดตลอดมา เชื่อเธอและไว้ใจไม่คิดว่า เธอจะหักหลัง นี่นะหรือคือการตอบแทนในคนที่รักเธอ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
มึงเต้นรอเลยนะอีสี่ครับอีสี่ฟันไปเลย
ฮะมาแล้ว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  มาแล้ว นั่ง เจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจด่วนแล้วตอนนี้มีคนคุ้มคลั่งอยู่ พอแล้ว ไม่ได้ เลยทีเดียวนะคะ ต้องขยับเก้าอี้ทุกทีเลยไม่ได้นะ
เลย ครับผมนะฮะอ่ะกลับมาอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะฮะกับผมวีเจโก้ซ่าท้าให้คุณลองครับผม
แล้วก็มีเจออนพานิตานะคะเหมือนเดิมค่ะวันนี้ยังคงในเบรกนี้สิยังคงอยู่ในเรื่องราวของวงการอยู่นะคะมีอะไรเอ่ยอัปเดตในช่วงนี้
ครับผม ใช่แล้ว อัปเดตในแวดวงบันเทิงดีกว่านะครับเรื่องเพลงก็ผ่านไปแล้วนะครับรู้จักน้องกุ๊บกิ๊บไหม
ค่ะ กุ๊บกิ๊บรู้จักสิ
กรอบหวานอร่อย
คืออะไรคนหรือขนม <laughs>
ตอนนี้เนี่ยนะฮะข่าวสำหรับสาวกุ๊บกิ๊บนะฮะอดีตหวานใจของมาริโอ
อืม
นะฮะลั่นยังไม่มีใครใหม่นะครับหลังเลิกมาริโอวอนอย่ายัดเยียดนะครับผมหลังจากที่สาวกุ๊บกิ๊บนะฮะเลิกลากับแฟนหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของทั้งคู่นะฮะออกมาให้เห็นเป็นระยะนะฮะโดยเฉพาะกระแสข่าวที่ว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยมีกิ๊กใหม่ที่เป็นหนุ่มน้อยไฮโซที่ชื่อกาโม
ค่ะ ค่ะ
อาชวินนะครับโดยแม้ว่าสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยจะย้ำนักย้ำหนานะฮะว่างานนี้เนี่ยไม่มีมือที่3อย่างแน่นอนแล้วก็เธอยังมีความรู้สึกดีๆให้กับมาริโออยู่ก็ตามแต่กระแสข่าวเรื่องที่กุ๊บกิ๊บมีหนุ่มใหม่เนี่ยนะฮะก็ยังไม่หมดไปสักทีนะฮะล่าสุดวันที่18กุมภาพันธ์นะฮะที่ผ่านมากุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมว่าอย่ามายัดเยียดใครให้นะคะไม่ชอบใครไม่มีใครยังมีรักเดียวรักคนเดียวจบนะคะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆและระบุด้วยว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ตอนนี้หัวใจเธอไม่ว่างที่จะรับใคร
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีไว้ให้คนเดียวอ่ะ
อื
เจ้าตัวก็ออกมายืนยันแบบหนักแน่นแบบนี้แล้วนะครับหวังว่าขาเมาทั้งหลายจะเลิกยัดเยียดหนุ่มคนใหม่ให้กับสาวกุ๊บกิ๊บกันสักที
ม ใช่แล้วนะคะพูดถึงเรื่องของความรักนี่นะไม่ใช่ว่าลืมกันง่ายๆนะพี่โก้
นะครับผม พูดไปแล้วพี่ก็เศร้าเนาะ
เศร้าเรื่องอะไรคะ
ถ้ามีคนรักจริงแบบกุ๊บกิ๊บแบบนี้เนี่ยนะฮะคงจะดีเหมือนกัน
ดีเลยใช่ไหม
แต่พี่เชื่อได้นะ
ว่า
ผู้หญิงเนี่ยจะตื้อเท่าไหร่พี่ว่าตื้อไม่เท่าผู้ชายหรอก
เออผู้ชายเนี่ยตื้อเก่งมากโดยเฉพาะพี่โก้ใช่ไหมเคยตื้อสาวแบบใช้เวลานานที่สุดเท่าไหร่คะ
ใช่ไหม อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวนี่นานแล้วเหรอคะ
ครับ
ได้มาครอบครองเลยใช่ไหม
อาทิตย์เดียวเขาไล่หนี
นั่นแหละนะคะอะไรดีๆนี่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเลยทีเดียวนะคะ
นะครับก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นคนมีกรรมนะฮะ
น่าสงสารจัง อืมมีกรรมตลอด
คบกับใครก็คบก็ไม่ได้นานส่วนมากพอเขารู้ความจริงเขาก็ทิ้งพี่ไปหมดนะครับ
ความจริงอะไรคะพี่โก้
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายฮะ
แล้วความจริงอะไรคะที่เขารู้แล้วเขาถึงต้องไปจากเรา
เขารู้ว่าพี่อ่ะปกติตอนแรกเขาคบโอ้โหทำไมพี่โก้หล่อจัง
อืม
พอนานไปเขาเริ่มเห็นความขี้เหร่ของพี่เขาก็เลยทิ้งพี่ไป
เขาเพิ่งจะเห็นเหรอคะต้องเวลาผ่านไปนะคะ
ประมาณนั้นใช่
อ๋อแล้วเป็นคนซ่อนรูปใช่ไหม
ใช่ครับผมจะหล่อในบางเวลานะจะหล่อในตอนที่เขาเมาตั้งสติไม่ได้นะ
อืม <laughs> นี่เป็นคนที่บอกว่านะตลอดเวลาเลยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมรายการของเรานะคะโก้ออนตลอนเพลงนะคะ
ฮะ ครับผม ครับผม ฮะ ก็สามารถที่จะส่ง SMS มาทักทายกับเราสองคนได้ตลอดเวลานะครับในช่วงของ
ใช่แล้ว
บ่ายๆยามเย็นแบบนี้นะครับทาง 4221227 นะครับนะ
ใช่ค่ะ และเชื่อว่าเวลานี้ก็ใกล้เวลาเลิกงานของหลายๆคนแล้วด้วยนะคะก็อย่าลืมก่อน
เวลาเป็นแค่คำ
อะไร อ่ะ
เวลาเป็นแค่คำหลอก
หยุดได้แล้วนะคะจะบอกว่าก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเลิกงานแล้วกลับบ้านนะคะก็อย่าลืมคลิกนะคะที่รายการเราชมก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางกลับบ้าน
ครับผม ฮะ ครับผม
นะคะสังเกตว่าเวลากลับบ้านเนี่ยรถชอบติดเหลือเกินช่วงเวลา
อะไร
4 โมง 5 โมง
มาว่าพี่เป็นสังคังได้ไงเนี่ย
ทำไมคะ
เมื่อกี้น้องว่าพี่สังคังเหรอ
สังคังอะไรยังไม่ทันจะพูดอะไรเลยนะคะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
สังเกตไหม
อ๋อเหรอนึกว่าพี่เป็นสังคัง
อย่าเล่นเลยอ่ะไม่โอเคไม่โอเคเอาแอบไม่ชอบอ่ะ
อะไรว่ามา
ก็ช่วงเวลาเลิกงานเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะรถชอบติดทุกที่เลยนะคะก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงบางคนเลิกงาน
ครับผม ฮะ
5 โมงเย็นใช่ไหม
ฮะ
ก็อาจจะประมาณว่าอยู่ที่ทำงานออฟฟิศก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกลับบ้านทีเดียวอะไรอย่างนี้
ครับ อื ม
นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชมใครที่เลิกงานแล้วค่ะแล้วก็ไม่อยากจะเจอปัญหารถติดนะคะก็อาจจะนั่งอยู่ในที่ทำงานก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนึงให้แต่ละคนเขากลับไปก่อนแล้วเราก็ค่อยกลับตาม
ครับผม ครับ ฮะ
รับรองค่ะว่ารถไม่ติดแน่นอน
รถไม่ติดนะฮะเพราะว่าน้ำมันหมดนะครับนะสตาร์ทไม่ได้
<laughs> ขอบคุณมากเลย
หัวเทียนบอดนะครับน้ำมันไม่ลงนะครับนะ
นะคะ <laughs>
ก็ว่ากันมา
ว่ากันไปนะคะ
ครับผมนะฮะบางคนก็บอกว่าชมรายการเรานี่ก็ได้สาระบ้างนะครับก็อาจจะมี
เอาล่ะ ทำไมคะ สาระบ้างใช่ไหม
ในบางเวลานะครับกับบางคนนะ
แต่เราว่าเรามีสาระเยอะนะจะบอกให้
จริงหรือเปล่า
<laughs> จริงสิ
ไอ้ความจริงอยู่ที่ไหน
ฟังเพลงกันไหม
เพลงนี้เลยนะฮะก็จะได้แบบว่าเข้ากับบรรยากาศส่งเพลงนี้มอบให้กับกุ๊บกิ๊บกับมาริโอ
เพลงอะไรคะ
แฟนเก่าของน้องยิ้มสุธิดาครับซึ่งเข้ากับชีวิตของพี่มากตอนนี้
โอ้โห มีแฟนเก่ากี่คนคะ
อย่าไปพูดถึงเลยครับหัวใจพี่เจ็บขอพี่ไปพักเบรกนั่งร้องไห้อยู่หลัง เวทีดีกว่า
โอเคถ้างั้นเราไปเศร้าพร้อมกันดีกว่ากับแฟนเก่า เศร้าเหลือเกิน
เจ็บจากเขาเมื่อไร ก็กลับมาหากันทุกที ทำเหมือนฉันคนนี้ เป็นที่พักริมทางพอมีฝนเธอก็แวะมา ฝนสาดเธอก็ลารา ทำอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งใจร้ายจริงๆหนอใจ ต่างก็รู้แก่ใจ ฉันมันก็แค่คนเก่า ที่เธอนั้นเลือกเขา ฉันมันแทบทนไม่ไหว ในวันนี้ทำเหมือนรักกัน อีกวันเธอก็กลับไป ฉันไม่มีหัวใจหรือไงจึงทำร้ายซ้ำไปซ้ำมาฉันแฟนเก่าแค่แฟนเก่าอยู่กับเขาไม่ต้องแวะมา ไม่อยากเสียแล้วน้ำตา ไม่อยากมีปัญหาเพราะเธอฉันแฟนเก่าแค่แฟนเก่าอย่าทำเป็นเงาฉันไม่อยากเจอ หยุดได้แล้วพอนะเธอ อย่าเป็นผู้ชายนิสัยไม่ดี เจ็บไม่รู้เท่าไร ก็หวังจะใช้เวลา ไปรักษาเยียวยา แต่เธอก็ทำอย่างนี้เกือบหายกลายเป็นเรื้อรัง ที่ทำเธอคงรู้ดี จบได้แล้วพอสักทีเธออย่าทำเหมือนที่แล้วมา ฉันแฟนเก่าแค่แฟนเก่าอยู่กับเขาไม่ต้องแวะมา ไม่อยากเสียแล้วน้ำตา ไม่อยากมีปัญหาเพราะเธอฉันแฟนเก่าแค่แฟนเก่าอย่าทำเป็นเงาฉันไม่อยากเจอ หยุดได้แล้วพอนะเธอ อย่าเป็นผู้ชายนิสัยไม่ดีฉันแฟนเก่าแค่แฟนเก่าอย่าทำเป็นเงาฉันไม่อยากเจอ หยุดได้แล้วพอนะเธอ อย่าเป็นผู้ชายนิสัยไม่ดี หยุดได้แล้วพอนะเธอ จะเปลี่ยนนิสัยที่มันไม่ดี ฉันแฟนเก่าแค่แฟนเก่าอยู่กับเขาไม่ต้องแวะมา ไม่อยากเสีย แล้วน้ำตา ไม่อยากมีปัญหาเพราะเธอ ฉันแฟนเก่า